สวัสดีครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็เป็นการอินทิเกรตแบบ กำหนด u นะครับแต่มีความสลับซับซ้อนนิดหนึ่งพี่แม็ก hint ไว้ตรงนี้เลยนะคือการ เปลี่ยนให้ตัวแปรทั้งหมดให้อยู่ในรูปของ u เนี่ยจะมีความซับซ้อน มีหรือมีแท็กติกนิดเดียวครับอันนี้เรามาเริ่ม ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ทีนี้เริ่มแรกกำหนด u ก่อนปกติ u จะอยู่ในลักษณะของ root นะครับนี่ ตรงนี้ครับเนี่ยเขาจะกำหนดเป็น u นะครับเพราะนั้น พี่แม็กตอนนี้พี่แม็กก็ลองกำหนด u เลยนะพี่แม็กเขียนไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ให้ u เท่ากับเท่าไหร่ครับ x ลบ3นะครับให้ u กับ x ลบ3ทีนี้เรา เปลี่ยน dx เป็น du ก็คือการ diff u เทียบ dx นั่นเองจะมีค่าเท่ากับ diff x ลบ3 by dx นะครับ เพราะนั้น du by dx ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ diff dx ได้ 1 ใช่ไหมครับ diff ลบ3ได้ 0 เพราะนั้นฝั่งนี้เหลือ1ฮะ นี่เรา diff กระจายเข้าไปนะครับเหลือ 1 เพราะนั้น ข้อนี้เลยสรุปได้ว่า du จะเท่ากับ dx นั่นเองนะครับ ตรงนี้ โอเคเราไปเปลี่ยนที่โจทย์ได้เลยครับ เพราะนั้นข้อนี้มีค่าเท่าไหร่ครับเท่ากับตัวอินทิเกรต x ยกกำลังสองส่วน square root u ครับ dx ก็คือ du นั่นเองครับนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ทีนี้เห็นไหมฮะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่ 3 เราต้องเปลี่ยนรูป โจทย์ให้อยู่ในรูปของ u ทั้งหมดฮะทีนี้เราติด x ยกกำลังสองครับ ตรงนี้ครับเราต้องเปลี่ยน x กำลังสองเป็น u แล้วเปลี่ยนยังไงครับเปลี่ยนตรงนี้ครับเปลี่ยนตรงนี้ นี่ ครับ จากเดิม u เท่ากับ x ลบ3นะครับเพราะนั้นถ้าพี่แม็กอยากรู้ว่า x เท่ากับ อะไรของ u ใช่ไหมครับพี่แม็กก็ย้าย x ย้ายลบ3ไปฝั่งบวกใช่ไหมครับย้ายลบ3โทษทีครับโทษที ตรงนี้ ย้ายลบ3ไปฝั่งนี้ก็กลายเป็น x เท่ากับ u บวก3ใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็น x เท่ากับ u บวก3ตรงนี้ไม่งงนะนี่แหละพี่แม็กบอกว่ามีเทคนิคนิดเดียวคือตรงนี้เองก็คือเราแปลงออกมาแล้วนะครับ x มันไม่หมดไปก็คือมันไม่สามารถที่จะเอา diff u ตรงนี้ครับไปตัด x ทิ้ง เราจำเป็นที่ต้องมาเปลี่ยนรูปสมการตรงนี้ให้อยู่รูปของ u นั่นเอง โอเคต่อเลยเพราะนั้นข้อนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ อินทิเกรต x ยกกำลังสองก็คือ u บวก3ยกกำลังสองนั่นเองนะครับส่วนด้วย square root u du เห็นไหมครับ ตัวถึงตอนนี้เราแปลงรูปสมการให้อยู่รูปของตัว u ทั้งหมดแล้ว ต่อไปก็แค่การอินทิเกรตตามสูตรเท่านั้นเองครับ อินทิเกรตตามสูตรแล้วก็ได้คำตอบมาก็แทน u กลับ ลงไปก็จบข่าวสำหรับข้อนี้ครับ อันนี้ตามต่อให้จบเลยครับ อินทิเกรตตัวข้างบนครับ เป็น กำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมครับได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2คูณหน้าคูณหลังได้ 6u บวกหลังกำลังสองได้9ครับ วงเล็บครับ ทีนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ root u root u คือ u ยกกำลัง1ส่วน2ใช่ไหมครับ u ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ ปกติหารตอนนี้มันหารอยู่นะครับเรายกขึ้นมาคูณ เลขชี้กำลังก็จะติดลบครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับคูณอยู่กับ u ยกกำลังลบ1ส่วน2 du นะฮะตรงนี้ไม่งงเนาะเห็นไหมพี่แม็กดึงมันขึ้นมาจากตัวหาร ครับเลขชี้กำลังก็จะติดลบ นะครับบรรทัดถัดไปพี่แม็กก็กระจาย u ยกกำลังลบ1ส่วน2เข้าไป กระจายเข้าไปครับ ในบรรทัดถัดไปก็จะได้เท่าไหร่ครับเป็นอินทิเกรต เป็น u ยกกำลัง2ลบ1ส่วน2ครับบวก 6u ยกกำลัง1ลบ1ส่วน2ถูกไหมฮะ แล้วก็บวก 9u ยกกำลัง1ส่วน2ครับ du เห็นไหมฮะเลขชี้กำลัง บวกกันฮะ เลขฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันแต่เผอิญเลขชี้กำลังของตัวหนึ่งมันติดลบอยู่ ลบคูณบวกก็เลยเป็นลบครับตรงนี้ ครับ โอเคครับบรรทัดต่อไปมีค่าเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ อินทิเกรต u ยกกำลัง2ลบ1ส่วน2ได้เท่าไหร่ครับ3ส่วน2นะครับ บวกด้วย 6u ยกกำลัง1ส่วน2ครับบวกด้วย 9u ยกกำลังลบ1ส่วน2ครับ du นะครับ ตรงนี้ บวกลบเศษส่วน โอเคครับบรรทัดถัดไปก็จะกลายเป็นสูตรอะไรครับ เข้ากลายเป็นอินทิเกรต u กำลัง n นะครับเท่ากับ u ยกกำลัง n ลบ1ส่วน n ลบ1บวก c นะครับพี่แม็กทำไปครั้งเดียวเลยนะครับ จริงๆมันก็คือการ ตรงกับสูตร 3 ด้วยนะคือมันกระจายอินทิเกรตเข้าไปเห็นไหม ก็เวลาเราฝึกทำก็ทำไวๆได้เลยครับก็จะกลายเป็น ครับ อินทิเกรต u ยกกำลัง อินทิเกรต u ยกกำลัง3โทษทีครับ u ยกกำลัง3ส่วน2ได้ u ยกกำลัง3ส่วน2บวก1ส่วน3ส่วน2บวก1ครับบวกด้วย6 u ยกกำลัง1ส่วน2บวก1ส่วน1ส่วน2บวก1ครับบวกด้วย9 u ยกลบ1ส่วน2บวก1ส่วน ลบ1ส่วน2บวก1แล้วก็บวก4โอเคไหมครับทีนี้ที่เหลือก็เป็นการบวกลบเศษส่วนของเราแล้วนะครับตรงนี้ โอเคก็ได้เท่าไหร่ครับ กลายเป็น u ยกกำลัง5ส่วน2ครับทีนี้ตรงนี้ครับ มันก็คือ5ส่วน2ถูกไหมครับทีนี้พอมันหารอยู่มันเป็นเศษซ้อนเราก็กลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณครับ จากเดิมเป็น5ส่วน2กลายเป็น2ส่วน5ครับอันนี้ก็จะกลายเป็นบวก6 u ยกกำลังเท่าไหร่ครับ3ส่วน2กลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปก็จะกลายเป็น คูณด้วย2ส่วน3ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็บวกด้วย9ครับ u ยกกำลัง1ส่วน2กับเศษส่วนขึ้นไปก็จะกลายเป็น2ส่วน1ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็บวก4โอเคไหมครับ ถ้าต่อไปแล้วก็แทน u เข้าไปแทน u กลับเข้าไปคือแทน u ตรงนี้นะครับกลับเข้าไปในคำตอบของเรานะครับก็จะได้และจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ2ส่วน5ครับ u ก็จะกลายเป็น x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง5ส่วน2ครับบวกด้วยครับตอนนี้ตัดกันเหลือ4ใช่ไหมครับ4คูณอยู่กับ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2ครับ บวกด้วยตัวนี้คูณกันกลายเป็น18นะครับบวก18 x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็บวก4ก็จะได้เป็นคำตอบ ไม่บังเนาะโอเคครับ ก็จะ ดูยากนิดนึงแต่ ดูตามพี่แม็กไปก็สามารถเข้าใจได้นะครับ ทีนี้ เทคนิคสุดท้ายนะครับ ตรงนี้จะวุ่นวายแค่ตรงนี้ครับ แค่ตรงนี้คือกับ u เป็น x เปลี่ยน u เป็น x เปลี่ยน x เป็น u ที่อยู่บนตรงนี้ครับ เนี่ยเราไม่สามารถตัด x ได้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีเทคนิคตรงนี้เข้ามา ซึ่งโจทย์ตรงนี้เจอบ่อยๆแน่นอนนะครับ พี่แม็กรับรอง ก็โจทย์ข้อนี้ก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับ ก็พี่แม็กเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆครับ สวัสดีครับ